We are perfect match ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ One Day with CEO เราเริ่มต้นด้วยคำคำดีคำนี้เลยค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาพบธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคำนี้โดยตรงค่ะ ธุรกิจ matchmaking หรือว่าเรียกง่ายๆ แบบบ้านเราคือบริษัทจัดหาคู่นั่นเองค่ะแนนพาคุณผู้ชมมาที่ Meet and Lunch ค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็จะได้พูดคุยกับเจ้าของธุรกิจนะคะ ซึ่งเป็นคนแรกๆของเมืองไทยที่นำธุรกิจแบบนี้เข้ามา ที่พูดแบบนี้อาจจะเถียงนะว่าเอ้ยจริงๆมีมาตั้งนานแล้วนะ ไม่จริงหรอกคุณผู้ชม เพราะว่าทางคุณนิกกี้ที่เป็นแขกรับเชิญของแนนในวันนี้เนี่ยเขาไปร่ำเรียนมาโดยตรง เกี่ยวกับด้านนี้โดยเฉพาะค่ะ เกี่ยวกับด้านของ matchmaking ไปเรียนที่สิงคโปร์นะคะเขามีสถาบันสอนเรื่องแบบนี้โดยตรง เพราะฉะนั้นบริษัทนี้เป็นบริษัทสากล เป็นมาตรฐานสากลนะคุณผู้ชมบริษัทแรกๆของประเทศไทยที่ทำเกี่ยวกับบริษัทจัดหาคู่ วันนี้พาคุณผู้ชมมาพูดคุยในเรื่องเหล่านี้กันค่ะ วันนี้มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณนิกกี้นะคะ รวมถึงเราก็จะได้พบกับเรื่องของรายละเอียดสำหรับใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของ matchmaking ของทาง Meet and Lunch เนี่ยแนนก็พาคุณผู้ชมมาพบแล้วก็ทำความเข้าใจสำหรับใครที่อาจจะมีการแบบว่าเหมือนขัดแย้งกับตัวเองว่าจะมาดีไหมฉันจะมาหาคู่ที่นี่ดีไหมเป็นวิธีที่ดีหรือเปล่า เป็นทางเลือกที่ดีหรือเปล่า วันนี้มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็สกู๊ปตัวแรกนะคะ ในการเปิดรายการในวันนี้พาไปพบกับตัวนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ครั้งแรกที่พบกัน ครั้งแรกที่กลัวว่าอีกฝ่ายจะได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง ครั้งแรกที่เปิดเผยความในใจ
ฮัลโหลครับ ผมว่าคนเนี้ยใช่สำหรับผมแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าผมจะใช่สำหรับเธอหรือเปล่า
ครั้งสุดท้ายที่เราจะเป็นเพียงคนรู้จักกัน Meet and Lunch บริษัทจัดหารักเพื่อความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน
แล้วคุณนิกกี้เนี่ยเป็นเป็นแบบคนแรกๆของประเทศไทยที่ทำตรงนี้เนี่ยจริงต่างประเทศมีมานานแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่างประเทศที่เขามีกันมา ประวัติเขายาวนานมาแค่ไหนแล้วคะ
อ๋อ อ๋อยี่สิบปีได้อะค่ะถ้าเป็นสไตล์
ยี่สิบปีได้
matchmaking อะนะคะ
อ่าฮะคือตอนนี้แมนมองว่ามันเริ่มอยู่ตัวสำหรับกับความรู้สึกแนนนะคุณว่าไงไหมเริ่มอยู่ตัวใช่ป่ะ ลองคิดจะทำแฟรนไชส์หรือเปิดสาขาเพิ่มเติม คิดอะไรอย่างงี้บ้างยังคะตอนนี้